ไม่รู้สึกเลย
ก็มันชา ออกเค็มใช่ปะ
สกอตเทป
ก็ จมูกที่สวยแบบคุณหมอนะคุณหมอ มันชอบจมูกคุณหมอ
ทำได้ก็เลย
เอา คุณ คุณ อยากเป็นคุณ
พิงไปข้างหลังครับ โอเค เดี๋ยวเวลาทำจะเอาด้ามตรงนี้ขึ้นเนาะ แล้วก็ไล่แนวมานะครับแล้วก็หยดน้ำข้างล่างด้วยเนาะเอาแบบ
อืมค่ะ
เกาหลี
ค่ะ
เนาะโอเค ฉีดด้ามก่อนแล้วกันนะครับ1 2 3เจ็บไหมครับ
นิดนึงค่ะ
เจ็บแล้วครับ ได้อยู่
ได้อยู่
แขนสูงจมูกนิดนึง ต้องมาขบเอ็นนิดนึง ทำไมเงียบวันจันทร์ ออกข้างหน้า กดนิดนึง คุยเล่นกันก็ได้นะ น่าเครียดเลย
ไม่รู้จะคุยอะไร
ตื่นเต้นคุณหมอ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นแทนคุณเดี่ยวด้วยนะคะเนี่ย
ข้างล่างเจ็บนิดนึงนะครับ 1 2 3ไล่แนวข้างบนอีกนิดนึงนะครับเย็น เจ็บไหมครับปลายจมูก
ไม่เจ็บค่ะ
กระจกเอามาไหมเอ่ย เอาปะมาหยิบให้ เก็บแนวตรงจมูกนิดนึงนะครับ เอากระจกหน่อยครับ นี่ไงบ้าง
โอเคไหมคะ
ผมต้องดูรอยเข็มนะ
โอเคค่ะ
รู้สึกว่าแนวจมูกเป็นไงอยากได้ดั้งสูงขึ้นอีกไหม
เหมือนฝรั่งเลยค่ะ
หรือว่าอยากให้ปลายจมูกอะไรปีกจมูกอะไรยังไงบ้าง
ตรงนี้คุณหมอ
หยดน้ำข้างล่างเนาะ
ที่เป็นแหว่งตรงนี้คุณหมอขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวเติมนิดนึง
นิดเดียว
เอาตรงนี้ขึ้นเนาะ
อืมใช่
หยดน้ำข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอะค่ะ
เพื่อนว่าไง
โอเคไหม
โอเคเลยดูออกเลย
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวนะมีตรงนั้น
หยดน้ำสวยว่ะคุณหมอ
หยดน้ำสวยอะค่ะ
เดี๋ยวต้องประคบเดี๋ยวเสร็จแล้วประคบเย็นก่อนเดี๋ยวให้เขาดูเสร็จก่อนก็ได้ โอเคไหม
ต่อเลยไหมคะ
โอเคคุณหมอเอาตรงนี้แหละที่เอ
ต่อเลยเนาะ
ได้เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึง
ว่าช่วงเนี้ย อืม
ต้องประคบเย็นต่อครับ
ดูอย่างนี้ฉีดตั้งนานแล้ว
เมื่อกี้ถ้าไม่ติดแจกโบรชัวร์นะคะ จะเอาด้วยอยู่ นี่เป็น
เชิญครับ นิดนึงนะครับ ก็สักนิดนึง ให้อะไรแข็งนิดนึงนะครับปรับรูปนิดนึง เดี๋ยวแป๊บเดียวรอยก็หาย
อาจจะเป็นนานไหมคะรอย
แป๊บเดียววันสองวันก็หายครับแล้วพวกรอยแดงๆรอยเข็มนิดเดียวมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ปานนิดนึงนะ
สวยขึ้นมาเลยอะ
อ่ะลองดูกระจกอีกที
เด็กแขก
เหมือนฝรั่งเลยอ่ะ
เออคุณหมอสวย
สวยมากคุณหมอ
ตรงดั้งจมูกอยากจะเอาขึ้นอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนเลยนะใช่ตรงดั้งเดิมเรากับตรงจมูกเมื่อกี้หรือว่าไม่กล้าฉีดเยอะ
ตรงนี้ใช่ไหมคุณหมอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับหน้าเนี่ยช่วงเนี้ยเราคิดว่าไงบ้าง
อีกสักยุคไหมพี่
ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องไล่ตรงนี้อีกใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ต้องไล่อีก
เหลือยาใช่ไหมพอได้อยู่
ครึ่งหลอด
ใช้ไปเท่าไหร่แล้วคะคุณหมอ
คุณหมอว่าเท่าไหร่
ใช้ไปครึ่งหลอดแล้วครับ
ใช้ไปครึ่งหลอด
แต่มัน balance แล้วนะคะ
ก็โอเคคุณหมอ
balance
แต่
balance แล้ว
แล้วอะ
มันสวยแล้วอ่ะ
อืม
เหมือนจมูกคุณหมอหรือยัง
โอ้อะ
เอางั้นเลยนะ
อยากได้แบบคุณหมอนะคุณหมอ
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
โอ้โหอย่างนั้นต้องใส่ศัลยกรรมอะ
แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคุณหมอ
ตอนนี้สวยแล้วค่ะ
โอเค
อืม
ได้รูปแล้วค่ะ
ได้รูปแล้วเนาะ
ค่ะ
กำลังพอดีแล้วคุณหมอว่าไงคะเอาขึ้นอีกจะโอเคไหม
อืม เออถ้าถามความเห็นหมอนะ มันขึ้นอีกก็พอได้แต่ว่าอยู่ที่เราชอบเหมือนถ้าเราชอบจมูกเป็นสันหน่อยเหมือนแบบคล้ายๆฝรั่งเงี้ยก็ฉีดได้
แต่กำลังแค่นี้ก็ดูธรรมชาติดีนะ
ค่ะ ตอนนี้สวยแต่ถ้าเอาขึ้นสูงอีกหน่อยก็แล้วแต่แต่ตอนนี้สวยค่ะคุณเอ๋
แต่ตอนนี้สวยคุณหมอ
ตอนนี้สวย หรือว่าจะรอมาเติมดีคะรอ
คุณหมอ ก็ลองมาเติมดีกว่ารอดูอีกทีหนึ่ง
เติมไหม
รอดูรอให้มันหาย
เผื่อเนาะ แล้วก็ประมาณสักช่วงนี้สัก2 อาทิตย์เนาะดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ยุบ
ค่ะ
แล้วการมันยุบเพราะพวกนี้เนี่ยมันเป็นสารอุ้มน้ำถ้าเกิดว่าดื่มน้ำน้อยมันจะยุบเพราะมันจะไปดึงน้ำออกมาจากไอสารตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการกดจับอะไรแรงๆแล้วนอนคว่ำหรืออะไรพวกนี้พยายามเลี่ยงนิดนึงเพราะมันอาจจะย้ายที่ได้ในช่วงแรก
ค่ะ
นะครับ
แล้วอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี้สามารถเติมได้ไหมคุณหมอ
ถ้า รอช่วงนั้นเนี่ยรอดูอีกทีนึงก็ได้ให้ผิวมันเป็นปกติก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่ชอบอยากได้ตรงไหนเพิ่มอะไรเงี้ยค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
ได้คุณหมอ
เนาะ โอเคเดี๋ยวต้องประคบเย็นอีกนิดนึง จะได้ไม่มีรอย
เหมือนแขกเลยอะ อย่าทำตาดุนะแต่ตามจะถลนออกมาข้างนอก
ขอดูใกล้ๆอีกทีนึง ดูกระจกหน่อยครับหน้าพิงไปข้างหลังแล้วดูกระจกคือเห็นจะเห็นเงาตรงนี้ไหมช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ที่มันจะเป็นนิดๆหนึ่งก็คือ ตรงนี้เนี่ยหมอให้ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติของเราขึ้นมาแล้วขึ้นมาปุ๊บเป็นจมูกเนาะมันจะได้ดูธรรมชาติหรือว่าถ้าไม่ชอบมุมเนี่ยก็บอกได้จะได้ฉีดให้ตรงนี้มันกลืนกันมากขึ้น
เอาไว้ก่อนดีกว่าคุณหมอ
คือถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเน้นแนวจมูกตรงนี้ให้เห็นมันจะดูเหมือนแบบมีดั้งมากกว่า
อืม
เนาะเก็บไว้เนาะ
เก็บไว้คุณหมอ
โอเค
แล้ว ก็รอ
โอเค
โอเคค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละ
ปิด
กดอีกทีหนึ่งมั้ง
ชัวร์ไหมเนี่ย
ชัวร์